ตบมือก่อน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 
เฮ้ย อ่ะ โดนตีมา
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวมันดิ้นใส่มันเห็นไฟ
To you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Birthday to
เอาเป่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 า
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เป่าไหมเป่าไหม เป่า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 
อ้าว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 สองคนนี่ยังไงเนี่ยน้องใหม่น้องใหม่น้องใหม่อ่ะน้องมั่งให้น้องเป่ามั่งให้น้องเป่ามั่ง ให้น้องเป่ามั่งเป่าอ้าวหนูเป่าเอานิ้วมั่งเอานิ้วเอานิ้วเอานิ้ว เย้เย้ Happy birthday to you นิ้วเป่านี่นิ้วเป่านิ้วเป่า
นิ้วเป่าแล้วนิ้วเป่า
อ้าวขายเป่าขายเป่าต้นกล้ามาเป่าต้นกล้าเป่าพูดดิ ต้นกล้าเป่าพูดดิกล้ากล้ามา อ้าวให้น้องเป่าก่อนให้น้องเป่าก่อน เดี๋ยวหนูค่อยเป่า
พูดสิลูกพูดสิ
บูดเอ้ย ตบเลยตบเลย เอ้ยลองเลยแม่คุณเอ้ย ทุกทีแล้วเป่าเก่งไงลูก อ่ะใครอยากเป่าอีกใครอยากเป่าอีก Happy birthday to you อ้าวยังไม่จุดไปไหนเลย อ่ะเป่าไหม อู้แย่งกันเลย โอเค สุขสันต์วันเกิดนะครับลูกชายเป็นคนสุขแข็งแรงนะครับเป็นคนดีคนฉลาดนะครับ
เอาไปล้าง
โอ้เค้กทองใบบี้หมดเลย เค้กมะพร้าวอ่อนครับโอ้อันนี้ของพี่แนนเหรอขอบคุณนะครับ ว้าวยิ้มหวานนี่ยิ้มหวานพี่แนนพี่แนนยิ้มหวาน <laughs> อันนี้ยิ้มหวานนี่ อันนี้ยิ้มหวานนี่อะไรติดเนี่ยอะไรติดเนี่ย <laughs> อะไรติดเนี่ยนะ ถ่ายวิดีโอเยทว่าถ่ายวิดีโอวันเกิดซันต้า มีใครมั่ง มีใครมั่งไหม หนึ่งสอง สามสี่ เยทวดห้าเยบีหกตาแซมเจ็ดเยเตี้ยแปด ซันต้าเก้าแต้วสิบ เยตันสิบเอ็ด ยุ้ยสิบสองลูกเขือสิบสามผสมสิบสี่ผมสิบห้า ขาดใครไปคนนะ ซันต้าสิบหกคนโอ้โห อ่ะตัดเค้กตัดเค้กเองไม่ตัดเราอ่ะแต่เขาอุ้มเอง <laughs> เองไม่ตัดเขาอุ้มเอง โอ้ บึง
มันไม่อยู่แล้ว
ไปบึงชะแวกมาเนี่ย บึงชะวาก ตอนละหนึ่งร้อยบาทโอ้โหสีก็ ล้นหมดเลยเนี่ย มาต้นกล้าไปกินเค้กมามามา
ง่วงนอนแล้วง่วงนอน
พ่ออุ้มพ่ออุ้มพ่ออุ้ม
หาพ่อไปหา
หาพ่อหาพ่อหาพ่อ